ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่ประเทศโปแลนด์นะคะ Mama cześć
O, cześć!
cześć <laughs> ตอนนี้เรากำลังจะไป ตลาดนะคะ
A filmy, tak.
คือเอ๊ก็ไม่เคยไปตลาดเหมือนกันนะคะ ว่าตลาดเขาจะเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้จะพาลองไปดูตลาดของประเทศโปแลนด์นะคะ ว่า จะเป็นเหมือนตลาดที่ประเทศเราไหมนะคะ ถึงแล้วค่ะ ที่นี่เป็นตลาดเช้านะคะ แต่ว่าเรามาสายมาก <laughs> ตอนนี้ก็จะ 11 โมงแล้วนะคะ ตลาดก็เริ่มจะวายแล้ว โอ้ดอกไม้สวยมาก อันนี้ดอกไม้เขาส่วนมากเขาจะมาขายในเพื่อ ไปวางไปไว้โบสถ์อะไรเงี้ย คือ
Którą trasą?
หนูก็ไม่ รู้เกี่ยวกับโบสถ์กับอะไรเนาะ คือแต่เขาจะขายเยอะมาก
Tu idziemy? Tu idziemy?
นะก็เหมือนตลาดสดบ้านเรานะคะ วางขาย เป็นร้าน อย่างเงี้ย
Jak chcecie, to ja mogę, wiesz.
แต่ว่าถูกมากเลยอะ พวกผักเนี่ยถูกมากเอ้าคุณยาย
No, a tam się
เทียนค่ะ เทียนแล้วก็ดอกไม้
Ale ja nie będę tu dźwigała.
สวย
Te niebieskie są.
อันนี้ดอกไม้ปลอมนะคะ ส่วนมากเขาจะไปวางไว้ที่โบสถ์แล้วก็ที่อะไรนะ ที่สุสานค่ะ ที่คนเสียชีวิตเนาะ ที่นี่เขาจะนิยมกันมากเลย โอ้ my god มะเขือเทศใหญ่มาก ทุกคนดูมะเขือเทศ มะเขือเทศใหญ่มาก
Raspberry tomato, because they are sweet.
อ่าฮะ raspberry tomato
Because they are a little sweet.
อ่าฮะ Wow, so big.
They are natural, you know, not they are special.
โลละ80ค่ะ ลูกหนึ่ง ลูกหนึ่งก็เกือบโลละ ใหญ่มาก เจ้าแม่แฟชั่นมาก ก็จะระยิบระยับ กางเกงรองเท้าระยิบระยับ
A w jakiej cenie
คุณยายของเราค่ะ
Nie.
สไตล์การแต่งตัวของนางแบบสุดๆไปเลยจ้า
W jakiej cenie te?
มาก
No to są mniejsze tak
เช่นเสื้อยืดตัวนี้นะคะ ผ้าคลุม ผ้าพันคอนะคะ
Do zdarcia, dobrze, ale bardzo dobre ma pan, tak.
น่ารักจัง เขา เถียงกันเลยเขาคุยกัน
Rok czasu nie tego, bo tak długo słucha. Mąż już mnie nie poznaje.
ชอบคู่นี้จังเลยอ่ะ
Dobrze.
อันนี้
Fajne.
นางกำลังต่อรองราคา
Do Szwecji. No.
1,500ค่ะทุกคน
Szybko pani.
บ่เอาดอก expensive พูดไปเขาไม่รู้เรื่องหรอก
Wojtuś, Wojtuś,
ด่าก็ด่าได้ ไม่รู้สองคนนี้แม่ลูกละเป็นร้อยอ่ะ แพงเสื้อในนี้ตัวละช็อปทุกร้านค่ะ ไม่เว้นสักร้าน
Po 5.
อือฮึอันนี้ตัวละ50นะคะ
Mało.
ว้าวสวยนะ
Mało.
Dobrze
Mało. U pana co pan ma?
ตัวละ 50ทุกตัว นางจะชอบทุกตัวที่แบบวิบวับวิบวับแล้วก็มีลูกเล่นนะคะ ธรรมดานี่นางจะไม่ชอบเลย
Małe.
โซนนี้ทุกตัวเลยนะคะ50
Turony bierze.
ดูกระเป๋ากันดีกว่า กระเป๋าใบละประมาณ100นะคะ 100 บาทเรานะคะ ก็โอเคนะ กระเป๋าไม่ใช่มือสองด้วยกระเป๋ามือหนึ่งด้วย เก๋เก๋เก๋มากเวอร์ ทุกคนอันนี้เป็นขนนุ่มๆชอบอ่ะ
Tu jest
น่ารัก ถูกค่ะ กระเป๋าที่นี่ถูก
I nieraz tak coś
ดูใบนี้ดิ เก๋ๆอันนี้ก็เป็นบรรยากาศตลาดสดของเรานะคะ เหมือนอารมณ์ตลาดนัดบ้านเราอะค่ะ ดูดูดู ตอนนี้กำตลาดจะวายแล้ว <laughs> อ๋อนี่ตัวละ 10
Na nią to będą dobre.
อันนี้ตัวละ10 บาท
Na nią to. Na nią będą dobre. No nie wiem, czy jeszcze to. No właśnie.
<laughs> อันนี้ถูกมากเวอร์
Pust.
ตัวละ10 บาท อุ๊ปส์
Coś się chce?
Po złotówce tam są te z tych po złotówce.
โป่ง
Złoty.
Po 5 zł, po złotówce zależy co.
Yeah, so cheap. Oh my god.
I don't know.
<laughs> โอเค
O, czekaj, czekaj.
Don't want?
อืม Mam poczekaj, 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 poczekaj.
Don't want.
Słuchaj, na przykład,
Słuchaj. อือหือ
no mała jest, czy to
นางต้องมีแบบ
SKO
ลูกเล่นนะคะ เสื้อยืดก็เป็นเสื้อยืดธรรมดาไม่ได้นะคะ
5.
ดูจากรองเท้าของนางค่ะ
Tylko że to jest,
O, mama.
รองเท้านี่ระยิบระยับมากเลยนะคะ ถ้าเจอ แดด
nie ma takiej XL-ki czy L.
อันนี้ตัวละ50นะคะ
Ale tutaj coś ma pan okulary, nie chce mi się sięgnąć, bo bym zobaczył.
ถูก อะ โซนนี้ถูกมากเลยเพราะเป็นโซนเสื้อผ้า เขาขายแข่งกันนะคะ
To jest takie fajne, tylko że eski L-kę szukam jakąś.
Fajne.
Fajne.
Mhm.
To jest fajne.
Ja.
To jest fajne. I to większe też jest, nie?
Fajne. Ja.
Bardzo fajne. Ma pan większe?
ขนาดนี้ยัง50นะคะ ผ้าทอผ้าถักไปไม่ใช่ผ้าทอเขาเรียกผ้าถัก ย่อ ดูสิ
Yeah, but look.
เป็นกั๊ก อือหือ อือ หือ
You see?
ดูสิ yeah
Special.
yeah แฟชั่นของเขานะคะ
Oh, it's special. Yeah.
It's fashion, yeah.
Mm-hmm.
อือหือ it's fine นะ นี่ขนาดกางเกงก็ตัวละ50นะคะ เป็นเสื้อผ้าจากโรงงานอะนะ ยังใหม่ๆเลยอะ แบบ honey help me Mycket warm เลย
You want this?
อือฮึ
Which one?
I think
M.
white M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  Yeah, okay.
M, this is M.
Tack så mycket.
W jakiej cenie?
ทางนี้ยังต่อราคากันไม่จบค่ะ
5 zł.
อ่าฮะ yeah so cheap, oh my god.
Dla dziewczyny? O, ej, ładnie.
Yeah.
Ładne.
<laughs> What the
Ej, ładna dziewczyna, ładna bluzka.
yeah.
Dawid mówi, że za mała. Kłantuś.
หืม
A teraz wytłumacz, Wojtuś, że na mnie za małe to.
Za duże piersi.
อืม
Nie za małe.
ยังเลือกกันอยู่อะค่ะ
Rozmiar dobry, tylko...
Nie mój, to pana.
Mama
Gdzie?
Mama
To...
A mama. A moje to, te wiesz,
A to tu.
Mama wanna try.
Yeah, but
Mama, mama, mama się rozbiera.
ยายของเราจะลองแล้วนะจ๊ะ
<laughs>
two big boobs.
<laughs>
Panie, nie ma siostry? Bo ja kawaler, rodzinka.
ฮะ
He asked you have sister because he is single.
She's married.
Ma siostrę, ale ma męża.
Tak, tam męża.
Taka, tu nie? Tu co?
ตลก
Ładnie pani w tym.
Ładnie mi, tak?
Tutaj trochę pani poprawi to.
Poprawię
No.
เขาบอกว่า
coś ściągnę, to jak mówi pan.
Jest okej, jest okej.
you มีพี่สาว
Looks good.
A to Kłantusia bierzecie, tak?
ไหม เดี๋ยว
Tak, tak, już wzięła.
ไฟนะไฟนะ
Wzięła, tak?
Oh.
Ale
ว้าว
fajnie. A tu jeszcze takie duże, nie pan? A bo pan miał duże, ja
<laughs> คุณยายของ เรานะคะ
Nie, Elki największa, większych nie było już.
Tak?
Tak, Elka to jest taki maks.
เราบอกว่า
A nie ma pan z tych
มีพี่สาวไหมมีเพื่อน
XL
Nie było
białych?
ไหม
He say you very
nie było.
Nie było, tak?
beautiful.
Jednym słowem nie było.
<laughs> ทัก
Ale to mówi pan, że
Będzie ładnie pani w tym jak modelka.
ก็ว่าเขาจะไปไทย
trochę tak
แลนด์แล้วเขาจะไปหาแฟนคนไทยแล้ว
Pierś nie, za to chłopy lubią pierś.
nie w tym wieku.
ขำ
Ale pani fajnie ubrana tego. Siostra mnie ogląda? Biceps.
<laughs>
No.
He say,
Ale fajnie, nie? Słuchajcie.
sister look at me.
เยอะเยอะ
<laughs>
To ten pan miał jeszcze tak dlatego, a później to
ความตลาดวายนะคะ
Do widzenia.
ถ้าใครอยากสวยอยากรู้สึกว่าตัวเองสวยต้องมาที่นี่นะคะ เพราะว่าที่นี่ไม่ค่อยมีคนเอเชียนะคะ แล้วเขาก็จะมองว่าเราสวยมาก <laughs> ตลก คือหน้าฉันปลวกมาก แล้วก็มีคนชมว่าเออฉันสวยมากเฮ้ยมันเป็นอะไรที่เก๋มากเวอร์นะคะ ต้องมานะคะ ทุกคนต้องมาเที่ยวที่โปแลนด์นะ คะ
Nie, tam.
ส่วนมากเขาจะบอกว่า ส่วนมากคนที่มาเที่ยวโปแลนด์เขาจะบอกว่าค่าครองชีพถูกของถูกใช่ไหม แต่จริงๆแล้วทุกคนค่ะมันไม่ได้ถูกเลย ราคาเท่า ถ้าให้เทียบก็ราคาพัทยาค่ะ อาหารก็ราคาแบบ double นะคะ แล้วก็เสื้อผ้าก็อย่างที่เห็นอ่ะ มันก็ถูกบางร้านแต่ส่วนมากก็แพงไง แต่จะถูกก็ตรงที่ผักพวกผักผลไม้อาจจะถูกนะคะ เพราะว่าเขาเป็นเมืองหนาวเนาะแล้วก็อุดมสมบูรณ์นะคะ แต่ว่าพวกอาหารในแหล่งท่องเที่ยวนี่ก็โอ้โห ราคาพัทยาราคาภูเก็ตทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคนอย่าคิดว่าโปแลนด์ถูกนะคะ แพงเหมือนกันค่ะ โอเค เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะ ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ